สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel ก่อนไปรับชมรับฟัง ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับผม เราจะมาพูดถึงรถไฟความเร็วสูงไฮสปีด 3 สนามบินนะครับท่านผู้ชม ปัญหารุมไฮสปีด 3 สนามบิน BIO ไม่ต่ออายุ รฟท.เร่งสางเงื่อนไข ลุ้นอัยการปลดล็อก ออก NTP โยน CP ทำโครงสร้างร่วม เผยแพร่ 22 มกราคม พ.ศ. 2567 เวลา 7:10 น.ปรับปรุง 22 มกราคม พ.ศ. 2567 เวลา 8:17 น.โดยผู้จัดการออนไลน์นะครับ จากเพจคมนาคมขนส่งนะครับท่านผู้ชม รายละเอียดเดี๋ยวเราไปรับชมกันรับฟังกันในคลิปเลยครับผม ไปกันครับ รฟท.เร่งถกสางเงื่อนไขไฮสปีด 3 สนามบิน หลัง BIO ไม่ต่ออายุบัตรส่งเสริมรอบ 3 ชี้ข้ออ้างแก้สัญญาไม่กระทบสิทธิ์ ลุ้นคำตอบอัยการเตรียมออก NTP เริ่มก่อสร้าง ปรับใหม่โยนโครงสร้างร่วมให้ CP ทำ ชงเพิ่มงบรถไฟไทยจีนอีก 5,000 ล้าน แถลงข่าวจากรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.เปิดเผยถึงความคืบหน้ารถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน มีสนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินอู่ตะเภา ระยะทาง 220 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ด้วยวงเงินก่อสร้าง 224,544 ล้านบาท ขณะนี้รฟท.มีความพร้อมในการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างแล้ว โดยมีเป้าหมายออกหนังสือแจ้งเริ่มการก่อสร้างให้บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด CP ในเดือนมกราคม ปี พ.ศ. 2567 แต่ยังไม่สามารถดำเนินการได้ เนื่องจากเงื่อนไขออก NTP จะต้องให้บริษัทเอเชียเอราวัณรับบัตรส่งเสริมการลงทุน BIO ก่อนนะครับท่านผู้ชม ซึ่งที่ผ่านมาเอกชนได้ยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนแล้ว 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 จะตัดสินวันที่ 22 มกราคม ปี พ.ศ. 2567 นี้นะครับ ล่าสุดบริษัทเอเชียเอราวัน ได้ยื่นขอขยายระยะเวลาครั้งที่ 3 โดยไปสิ้นสุด 22 พฤษภาคม ปี พ.ศ. 2561 แต่ BIO ไม่อนุญาตให้ขยาย จะทำให้สิทธิประโยชน์ที่บริษัทเอเชียเอราวันจะได้รับจาก BIO หายไปนะครับท่านผู้ชม ก็คือยื่นเรื่องมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ แต่ครั้งที่ 3 ก็ BIO ไม่อนุญาตให้ขยายนะครับท่านผู้ชม ก็จะไม่ได้ผลประโยชน์จะหายไปนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ตามกฎหมายด้านการส่งเสริมการลงทุน เอกชนมีสิทธิ์ขอขยายเวลาได้ 3 ครั้ง ครั้งละ 4 เดือน ซึ่งขอขยายมาแล้ว 2 ครั้ง โดยเอกชนอ้างว่ายังส่งเอกสารเพิ่มเติมไม่ได้ เนื่องจากอยู่ในกระบวนการแก้ไขสัญญา ซึ่งทาง BIO เคยตอบแล้ว ว่าหากกระบวนการแก้ไขสัญญาไม่ได้กระทบสิทธิของเอกชน สามารถกรอกข้อมูลมาให้ก่อนได้ เพราะถือเป็นการอนุมัติหลักการ และยังสอบถามมาที่รฟท.เพื่อขอความชัดเจน ซึ่งรฟท.ยืนยันว่าการแก้ไขสัญญาไม่ได้กระทบสิทธิของเอกชน หรือทำให้หลักการของสัญญามีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้รฟท.มองว่าขณะนี้โครงการล่าช้าไปมาก และทำให้รฟท.เสียหาย นักลงทุนไม่เชื่อมั่น รฟท.จึงได้ทำหนังสือหารือสำนักงานอัยการสูงสุด เพื่อขอความชัดเจนว่าหากเอกชนยังไม่ได้รับบัตรส่งเสริม รฟท.จะสามารถยกเว้นเงื่อนไขและออก NTP ได้หรือไม่ เพราะในสัญญาร่วมลงทุนหรือร่วมทุนมีกำหนดว่าหากเงื่อนไขใดไม่สามารถปฏิบัติได้ คู่สัญญาสามารถขอยกเลิกเงื่อนไขดังกล่าว ไม่นำมารวมในการออก NTP ได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งขณะนี้ทางอัยการสูงสุดไม่ได้ตอบกลับมา รฟท.นัดหารือในสัปดาห์นี้กำหนดแนวทางเร่งรัดนะครับท่านผู้ชม แหล่งข่าวกล่าวว่าภายในสัปดาห์นี้คณะทำงานที่มีรฟท.สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.
และที่ปรึกษาจะหารือร่วมกันเพื่อประเมินการดำเนินการจากนี้ พร้อมทั้งคงต้องรอทางเอเชียเอราวันแจ้งมาอย่างเป็นทางการเรื่อง BIO ไม่ขยายเวลา และจะทำอย่างไรต่อ รวมถึงการรอคำตอบจากอัยการ โดยคาดว่าจะไม่นาน เพราะรฟท.ได้ชี้แจงอัยการแล้วถึงความเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชม ประเด็นตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ประเด็นตอนนี้อยู่ที่คำตอบของอัยการ หากเห็นว่าการออก NTP สามารถตัดเงื่อนไขส่งเสริมการลงทุนออกได้ ถือเป็นการแก้ปัญหาสำคัญโครงการรถไฟเชื่อม 3 สนามบิน ได้แก่สนามบินอู่ตะเภา สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมืองนะครับท่านผู้ชม และจะทำให้เริ่มต้นก่อสร้างได้เสียที ซึ่งจะทำให้จัดแผนก่อสร้างมีความชัดเจน รวมไปถึงสามารถแก้ปัญหาผลกระทบต่อการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภา ที่ต้องวางแผนรวมกันในการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงลอดใต้รันเวย์ 2 ซึ่งขณะนี้กองทัพเรือได้เปิดประมูลก่อสร้างรันเวย์ที่ 2 สนามบินอู่ตะเภาแล้ว และคาดว่าจะได้เริ่มก่อสร้างในเดือนตุลาคมในปีพ.ศ. 2567 นี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนกรณีบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก BIO นั้น ทางเอกชนยังมีสิทธิ์ขอใหม่ได้นะครับ แต่ต้องกลับไปเริ่มต้นขั้นตอนใหม่ หรือจะสละสิทธิ์ BIO และไปขอสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกอบการกิจการในเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษตามประเภทที่กำหนดไว้ในกฎหมายพรบเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกก็ได้ ต้องดูว่าทางบริษัทเอเชียเอราวันจะเลือกแนวทางใด ซึ่งสิทธิประโยชน์จาก EEC จะเจรจาเป็นรายโครงการ และได้รับสิทธิประโยชน์ไม่น้อยกว่า BIO นะครับท่านผู้ชม ปรับอีกโยนโครงสร้างร่วมให้ CP ทำรฟท.ชงเพิ่มงบรถไฟไทยจีนอีก 5,000 ล้านนะครับท่านผู้ชม แหล่งข่าวจากรฟท.กล่าวว่า สำหรับประเด็นโครงสร้างร่วมระหว่างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน กับโครงการรถไฟไทยจีนสัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง ระยะทาง 15.2 กิโลเมตร ที่ผ่านมามีการเจรจากันหลายครั้ง ล่าสุดเห็นว่าควรให้บริษัทเอเชียเอราวันเป็นผู้ก่อสร้างโครงสร้างร่วมทั้งหมด ซึ่งได้รายงานต่อคณะกรรมการบริหารสัญญาและเห็นว่า งานโครงสร้างร่วมมีสัดส่วนเนื้องานของรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินมากกว่ารถไฟไทยจีน และสามารถใช้วิธีการเพิ่มเติมเนื้องานก็คือเปิด VO นะครับท่านผู้ชม VO ก็คือเปิดงานใหม่นะครับ เป็นการบริหารสัญญาที่ไม่ได้แก้ไขสัญญาร่วมทุนทำให้มีความรวดเร็วกว่าการที่รถไฟจะเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างโครงสร้างร่วมเอง เพราะจะต้องมีการตัดเนื้องานและค่าก่อสร้างออกจากสัญญารวมลงทุน ซึ่งต้องเสียเวลาในการแก้ไขสัญญาอีก ที่ผ่านมาเสียเวลาในการแก้ไขสัญญามานาน ประเด็นแก้ไขถ้อยคำและการแบ่งชำระค่ารถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มานานแล้ว หากรฟท.จะทำโครงสร้างร่วมเองต้องตัดเนื้องาน ตัดเงินออกจากก็ต้องเสียเวลาแก้ไขสัญญาอีก ตอนนี้จึงอยากเร่งแก้ไขสัญญาเรื่องเดียวก่อน สำหรับโครงสร้างร่วมไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน กับรถไฟไทยจีนสัญญาที่ 4-1 ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง มีค่าก่อสร้างรวมประมาณ 20,000 ล้านบาท แยกเป็นค่างานโครงสร้างในส่วนของไฮสปีดเชื่อม 3 สนามบิน 11,000 ล้านบาท โครงสร้างของรถไฟไทยจีน 9,000 ล้านบาท ซึ่งสัญญาที่ 4-1 ของรถไฟไทยจีน ตั้งวงเงินดำเนินการไว้แล้ว 4,000 ล้านบาท ดังนั้น รฟท.จะต้องเสนอข้อเพิ่มกรอบวงเงินอีกประมาณ 5,000 ล้านบาท เพื่อจ่ายค่าก่อสร้างให้บริษัทเอเชียเอราวัน ซึ่งวงเงินที่เพิ่มยังอยู่ภายใต้กรอบลงทุนโครงการรถไฟไทยจีนระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา ระยะทาง 253 กิโลเมตร ที่มีวงเงินลงทุน 179,413 ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวที่ทำไม 3 สนามบินถึงช้า นี่ครับ ก็เพราะมีปัญหาเรื่องแบบนี้นะครับ ปัญหารุมเร้าไปเรื่อยๆ นะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ช่อง Kowitchanel บ๊ายบาย